สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ่ยปุ๊ยนะคะ ปุ่ยปุ๊ยคนงามบางใหญ่ by The Exclusive Motor ค่ะ หรือว่าปุ่ยปุ๊ยรถมือสองบางใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะ ปุ๊ยก็มีรถดีๆ มานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วสำหรับสาวกกระบะสี่ประตูทั้งหลายนะคะ มีคันใหม่เพิ่งเข้ามาเลยค่ะ คันนี้นะคะ สดๆร้อนๆเพิ่งล้างเสร็จเลย ปี สองพันสิบแปด นะคะ Revo สี่ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ตัว E Plus นะ ตัวรองท็อปนะ ออปชั่นเต็ม ออปชั่นครบแล้ว มีกล้องลงกล้องหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ โอ้โห บอกเลยนะคะ ลูกค้าขาคันนี้นะคะ ขาวๆ นวลนวลเนียนเนียนๆ ยิ่งสกว่าเซลล์อ้า เอาเลยเอาเลยเอาเลยจ้ะอันนี้พอดีปุ๊ยถ่ายรูปแหละ ก็เลยเอาสักหน่อยเพราะเห็นแล้วสภาพอดใจไม่ไหวมันสวยจริง ๆ เลยค่ะ ลูกค้า ราคานะคะเบามากๆ ราคาคันนี้แค่หกแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้า ราคาคันนี้ หกแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าลูกค้านะคะที่มาจากคลิปปุ๊ยนะคะ ปุ๊ยตัดเลย ตัดเศษให้เลยเหลือ หกแสนถ้วนกันไปเลยคันนี้ ไมล์เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูไมล์กันดีกว่า เบบเบบเบบ โอ้ย เอาขึ้นนะเกดานะคะ รับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน เองหู ไมล์ไม่ถึง ห้าหมื่น เลยอะสำหรับเจ้าคันนี้แล้วราคาเบาสุดๆ หกแสนพอพี่อาขายให้ราคา หกแสน เลย ลดให้เลยอะจากหน้าป้ายนะคะ เพราะว่าคันนี้ป้ายยังไม่ลงหรอก เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเลย เพื่อนๆขาเพื่อนๆรอดูนะ ถึงความใหม่ของมันละกันคันนี้ ใช้น้อยมากๆ ใครได้ไปคือโคตรคุ้มเลยอะ พูดตรง บอกตรง บอกตรงจริงๆค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เรื่องของปุ๊ยนะคะ จะมีการ warranty อยู่แล้วค่ะ แล้วก็จะมีเอกสารสคบต่างๆนะคะ รับประกันในส่วนของเรื่องรถว่าไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการชนหนัก น้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่าการก่อไมล์ตรงนี้ปุ๊ยการันตีให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีเอกสารสคบให้ทั้งหมดเลย เฮ้ยเพื่อนๆได้ลดราคานี้ไปก็ถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ เพื่อนๆคะ พร้อมกับปุ๊ยรับประกันหลังการขายนะคะ ถึงหนึ่งปีเต็มด้วยค่ะ สภาพใหม่สุดๆเลยอะแก นี่ฉันเพิ่งล้างเองนะเนี่ย อ่ะ ดูเลยค่ะ ดูเลย ไฟแนนซ์ออกง่ายสุดๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดอกเบี้ยเราก็ถูกสุดๆด้วย ถ้ากรณีคันนี้ฟรีดาวน์นะ เพื่อนๆน่าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นเดียวอะหมื่นต้นๆนะอะพูดอย่างนี้แล้วกันหมื่นหนึ่งประมาณนี้เลย ดูได้เลยนะคะ โอ้โห อันนี้ด้านหลัง ตัว E plus นะคะ มีกล้องมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มือเดียวนะคะเพื่อนๆคันนี้ เดี๋ยวดูในส่วนของ liner ดีกว่า ก็สภาพก็มีการผ่านการใช้งานมาบ้างแล้ว เล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ แต่ถ้าเราดูอย่างนี้เราก็จะรู้เลยว่าเราไม่เคยผ่านการเจาะหรือในส่วนของแคดดี้บอยมาก่อนนะ เนี่ย เรียบเนียนไปเลยค่ะ น็อตเนิร์ด น็อตเนิร์ดเดิม เดิม เดิม ฝาหลังเดิม ดูเลย เป็นไงปุ้ยฟอร์มเซียนเหมือนเรียนมาปะ ก็พอดูได้นิดหน่อย แต่คืออาจจะไม่ได้ปุ้ยตัวปุ้ยก็อาจจะไม่ได้ดูเก่งหรอกปุ้ยต้องเรียนตามตรงแหละแต่เรามีเจ้าหน้าที่ไงคือบริษัทของปุ้ยอาจจะมีทีมงานมาตรวจสอบรถให้อยู่แล้วไงถึงสามร้อยสี่สิบสี่จุดเลยมีใบ certificate ให้ทั้งหมดอ๋อดังนั้นถ้าปุ้ยพูดไปอย่างเงี้ยบางทีลูกค้าก็อาจจะไม่เชื่อหรอกเอ้ยเป็นผู้หญิงพูดรู้ได้ไงว่าอย่างเงี้ยดังนั้นปุ้ยก็จะมีทีมงานมีทีมช่างมาดูให้เลยเฮ้ยคันนี้ก็สวยนะจ๊ะคันนี้สีบรอนเงินนะจ๊ะมีทีมช่างมีทีมงานมาดูให้เลยค่ะนะคะแล้วก็มีใบตรวจสอบทั้งหมดเลยว่าการันตีรถเราว่าห้าดาวทุกคันเพื่อนๆนี่คือรถเข้าใหม่นะเต็มเลยเห็นไหมแต่ละคันเต็มเลยเดี๋ยวเรามาไล่กันไปทีละคันเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นปีสองพันสิบแปดค่ะ เดือนสิงหาคมนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ดูเลยในส่วนของไม่ว่าจะเป็นเนี่ย เห็นไหมรอยต้องรอยแต้มยังอยู่แบบเดิมหมดเลยนะคะ ดูนะคะ จุดเม็ดอาร์คต่างๆนะคะที่เดิมนะคะไม่มีแกะจริงๆค่ะเพื่อนๆคะบอกเลยคันนี้ได้ไปโคตรสดเลยสดจริงๆดู ไม่มีร่องรอยของการแกะฝาอะไรมาก่อนนะคะเดิมเดิมเดิมแบบเดิมจริงๆเลยค่ะ ได้ไปคือคุ้มอ่ะไม่แค่ห้าหมื่นเองอ่ะแล้วราคานะปุ้ยจากหกศูนย์เก้าอ่ะปุ้ยลดได้เลยตัดเศษไปเลยมาจากคลิปปุ้ยปุ้ยให้หกแสนถ้วนไปเลยค่ะเพื่อนๆคะ อ่ะ ดูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอย รอยเม็ดต่างๆนะคะกลมดิกทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่มีแกะ เนียนๆอ่ะดูเลย การันตีแน่นอนค่ะเพื่อนๆคะได้ไปคือคุ้มแน่นอนเลยคันนี้นะคะ Revo นะคะ Revo D-Cab สองจุดสี่ E Plus Prerunner ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดานะคะไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้นหุยไมล์ไม่ถึง ห้าหมื่น ด้วยไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองค่ะแล้วก็ผ่อนอยู่ที่หมื่นต้นๆนะน่าจะประมาณให้ค่าค่ากลางๆก็ประมาณแค่หมื่นหนึ่งเท่านั้นเองใครได้ไปนะบอกเลยฟรีจัดฟรีโอนให้ด้วยจ้ะอ่ะถ้าเพื่อนๆนะคะคนไหนนะสนใจนะอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับตัวรถนะคะหรือว่าเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะก็ ทักหรือโทรหาปุ้ยได้เลยนะคะ ชาแวบชาแวบชาแวบ ไปละจ้า เชียบ